สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่สวนมูซังคิงนะฮะมูซังคิงนะครับมาดูต้นมูซังคิงนะลักษณะเป็นแบบนี้นะทุเรียนนะครับสายพันธุ์มูซังคิงนะครับอยู่ครับสวนของพี่น้อยนะพี่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครั้งที่แล้วทำคลิปเรื่องของ องุ่นนะฮะวันนี้ก็มาขอชมสวนทุเรียนพี่น้อยนะครับ ปลูกมูซังคิงทำไมถึงปลูกมูซังคิงครับพี่
ก็เป็นทุเรียนที่มัน อายุมันสั้นนะประมาณ90 วันหรืออะไรมันก็ออก
90วันเก็บผลผลิต
ผลผลิต ใช่ออกก่อนเขา
คือเรา
ก่อนเขาตลาด
ปลูกหลังเขาเราก็เลยเอา ไอ้ที่มันไวกว่า
ใช่ มันต้องไปโกมล้นตลาด
ใช่ แล้ว ดูแลยากไหมฮะสายพันธุ์นี้
ก็ปกติทั่วไปแหละมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ครับ
นะ ก็ให้ปุ๋ยให้ยาตาม
แล้ว ไหนขอชมใกล้ๆนิดหนึ่งพี่ปลูกความห่างเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อ10 คูณ 10
โอ้10 คูณ 10 แล้วตรงนี้ฮะเห็นเป็นลักษณะท้องร่องลักษณะแบบนี้เอาดินมาถมป่ะ
อ่า ตอนนี้ตาคนเราต้องถมขึ้นยกขึ้นหน่อย
อ๋อยกขึ้นนะตรงนี้อยู่ที่หมู่ไหนครับพี่
เพื่อมัน หมู่ 5
หมู่ 5ตำบล
ตำบลนิคมพัฒนา
นิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
อำเภอนิคมพัฒนา ครับ
อ๋อนะฮะก็ยกทั้งหมดเนี่ยปลูก กี่ต้นครับพี่
250
คือเรานับเป็นต้นคู่นะ
คู่ ต้นคู่
ต้นคู่250แล้วก็ถ้าพูดเป็นหลุมก็อยู่ที่100
ใช่ร้อยกว่าโล
ประมาณ 100กว่าหลุม
ครับ
นะครับ
125 โล
เดี๋ยวมาดูนะฮะ โอ้ นี่ฮะตอนนี้ก็ เริ่มแตกยอดเนาะเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ เนี่ยแตกยอดนะฮะ ฉีด ป้องกันแมลงบ้างยังครับ
ก็ฉีดตามรอบมัน
อ๋อ ครับ แล้วดินเป็นไงบ้างพี่
ก็ดินมันก็ยังค่า pH มันยังไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
ก็ได้4กว่าๆของที่ต้อง 5.5 ขึ้น
ไหนพี่ลองวัดดูหน่อยไหมฮะเดี๋ยวขอดูวัดโคนต้นเนี่ยพี่น้อยมีเครื่องวัดมาด้วยนะครับ
อ่า
ใช้ตัวนี้เนาะ
เนี่ย
โอ้นะครับโอ้เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ย ให้ดูนะฮะ นี่ขีดอยู่ที่ เลข4ระหว่างเลข4กับเลข 5
แล้วก็ ยังต่ำอยู่
เลข 4กับเลข5เนาะเนี่ย
ก็ ต้องปรับปรุงดินอีก
อ๋อ จุดอื่นๆในบริเวณนี้พี่เดี๋ยวขอรบกวนพี่น้อยนิดหนึ่ง ว่าปักหลายๆจุดหน่อยเดี๋ยวผมขอดูว่า
ใช่
ในโคนเดียวกันมันมีความแตกต่างกันไหมฮะ ดินที่ใกล้เคียงกันนะฮะ
เนี่ยน่าจะ5แล้วนะ
โอ้อันนี้สูงขึ้นหน่อย
4กว่าสูงนิด
สูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ นะฮะดูที่ขีดแดงๆอ๋อคือ
ต้องหาแคลเซียมมาแล้วมาปลูกปรับปรุงดิน
ดิน แล้วได้ลองวัดดูทั้งแปลงหรือยังครับพี่
เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันประมาณแบบนี้เลย
ใช่ประมาณนี้
อ๋อ นะก็ถือว่าดินค่อนข้างเป็นกรดเนาะ
ใช่ค่อนข้างเป็นกรด
เพราะว่าเป็นดินก้นบ่อป่ะพี่
ใช่
อ๋อเอาดินก้นบ่อ
เป็นบอกขึ้นมาเป็นกรด
อ๋อดินก้นบ่อเนี่ยมูซังคิงเนี่ยใบเขาเนี่ยทรงโครงสร้างของทรงของเขาเป็นแบบนี้ฮะต้นเขา ค่อนข้างเหมือน เพรียวครับเนาะต้นแนวของเขาเนี่ย ไม่ค่อยอวบนะเพียวๆสูงๆกิ่ง
ใช่
เรียกว่า กิ่งผอมๆ นะครับ ถ้าเจอลมเจออะไรก็ ตอนนี้แถวนี้ลมเยอะเหมือนกันนะ
ลมแรงใช่ไหม
ลมแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเห็นใบกี่ปีแล้วครับพี่
อันนี้2 ปี
2 ปีเต็มแล้ว
2 ปีเต็มพอดีนี่หน่อย
อ๋อ ครับก็ พี่น้อยทำไมถึงปลูก ถามไปแล้วเนาะว่ามูซังคิง
ออกผลผลิตก่อน
200 ครับ
ไอ้เคสอื่น
นะ แล้วพี่จัดการยังไงครับกับการดูแลทางดินหรือทางใบ
ก็ส่วนมากจะเน้นทางดินมากกว่าปุ๋ยทางดินแล้วก็
ทางดินเริ่มต้นตอนแรกพี่ใช้แนวของพี่อ่ะ
ก็ใส่
อืม
ปุ๋ยเคมี
ครับ
กับ NC เคมีสลับกันอย่างละเดือนอย่างละรอบ
อ๋อ
สลับกัน
ก็อย่างต้นเล็กๆใช้อัตราส่วนเท่าไหร่เคมีหรือ
ก็เคมีก็ประมาณสัก3 กำมือ
3 กำมือ
ครับ
ตอนนี้
หวานรอบโคน
ถ้าไซส์ประมาณนี้ใช้เคมีประมาณเท่าไหร่
เคมีก็ประมาณสัก3-4 กำมือ
แล้ว
หวาน
ส่วนมากพี่ใช้สูตรไหนเป็นหลัก
รอบทรงพุ่ม ก็15
อ๋อ15สูตรเสมอนะ
15สุดเสมอ
อืมครับ แล้วอินทรีย์เคมีบ้าง
ครับแล้วก็สลับกันกับมาใช้ปุ๋ยปรับสภาพหน้าดินของคุณโรจน์
สลับกัน อ๋อก็สารปรับปรุงดิน
สารปรับปรุงดิน
ยิบซ้ำ
ยิบซ้ำ
สลับกัน
ครับ สลับกัน
อ๋อใช้ยิบซ้ำกับสารปรับปรุงดินไปกี่รอบแล้วครับพี่
นี่2 รอบ
2 รอบ
ครับ
ดีขึ้นไหมพี่ดูแล้ว
ก็ดีขึ้นนะก็แตกใบแตกอะไรดี
อืม นี่ยังไม่ออกผลผลิตนะแต่ว่าทุเรียน2 ปีนะครับเดี๋ยวผมพี่กบมาติดตามดูบรรยากาศของสวนของพี่น้อยนะฮะคือแปลงนู้นนะฮะข้างในนู้นนะเป็น เรียกองุ่นนะครับเนี่ยแปลงนี้ฮะเป็นอาณาจักรกี่ไร่ครับพี่ตรงนี้
อยู่ใน14 ไร่
14 ไร่นะอยู่ที่นิคมพัฒนาโอ
พัฒนา
้ ทำไมถึงมาชอบทำการเกษตรนะพี่น้อย
ก็
จริงๆทำหลายอย่างนะมีธุรกิจขนส่งด้วย
ทำธุรกิจหลายอย่างขนส่งปรับที่ถมที่อะไรก็มี
ครับรับที่ถมที่ครับ
ครับ
อ๋อแถวนิคมเนี่ยต้องพี่น้อยเลยนะใครจะถมที่ถมอะไรต่างๆ ครับ พี่น้อยบอกว่าทำไมใบมันจะออกเหลืองๆใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่ฮะใบ ต้นนี้แต่ว่าดูต้นหลักนะครับ
ขาด
ต้นหลักก็ปกตินะครับ
ใช่
แต่ว่าต้นนี้ครับคือต้นคู่ฮะ
คู่ ใช่
ต้นคู่มีบางต้นก็จะใบเหลืองๆนะฮะผู้รู้ ท่านไหนรู้ก็สอบถามเขาเรียกว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ นะฮะ น่าจะเป็นขาดธาตุสังกะสีหรือเปล่าเดี๋ยวผม เอาข้อมูลตรงนี้เอา ไปนะฮะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ต้นนี้นะครับ
ก็เป็นแบบนี้เลย
โอ้โหไอ้นี้ ต่ำมากๆ <laughs>
ไอ้นี้ไปทางนี้
เจ้าดำกับเจ้าทองนะครับ
มานี่
กำลังน่ารักเลย นี่ฮะ โอ้ดินนะฮะก็ดินมันดินเปรี้ยวอ่ะนะโอ้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผม
ดินไปกด
ดินเป็นกรดอ่ะดินเป็นกรดก็คือดินเปรี้ยวนะครับเดี๋ยวผมกด ลองดูจุดนี้บ้าง โอ้ ไม่แน่ใจว่า โอ้นะฮะ ขีดแดงอยู่ขีดนะอยู่ที่เส้นต่ำสุดเลย ก็มีไว้ก็ดีนะฮะเครื่องวัดค่าดินนะเพื่อนๆครับวัดค่า pH นะครับ ก็เป็นดินถม ส่วนใหญ่ในพื้นที่ของเราเนี่ย มีปลูกทุเรียนเยอะไหมฮะแถวนิคมพัฒนาไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมีพี่ ใช่ผมว่าสับปะรด
โอ
ทำไร่สับปะรดกั้น
ใช่แถวนี้เขาทำไร่สับปะรดแล้วก็สวนยางพารา
ใช่
แล้วก็ที่แน่ๆก็คือโซนอุตสาหกรรมเยอะ
ใช่ เออ
ก็ยังไม่มีผลผลิตอะไรนะฮะก็แต่ว่าดูแล้วพอใจไหมพี่ดูแล้วต้นเสมอกันเหมือนกันนะต้น 2 ปี
ครับ ก็เฉลี่ยก็พอใจเลย
ถือว่า
ใกล้เคียง
น้ำของพี่ไหนขอเชิญดูบรรยากาศไปเดินชมจุดอื่นๆของพี่น้อยด้วยนะครับ เห็นบอกว่าโอ้โหที่นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำเลย บอกว่าน้ำดีมาก
น้ำอุดมสมบูรณ์
โอ้โหเนี่ยก็
ไม่มีแห้ง
ไม่มีแห้ง โอ้โหเนี่ยดูแหล่งน้ำเพื่อนๆครับสำคัญมากๆเลยนะฮะการทำเกษตรโดยเฉพาะเรื่องทุเรียนนะฮะสำคัญเรื่องน้ำมากเลย นะฮะถ้าน้ำไม่ดีก็ บางทีมันอาจจะกระทบเรื่องของ
ไม่ขึ้น
ปลายทาง นะอาจจะลำบาก ตอนเก็บเกี่ยวตอนอะไรเงี้ยเนี่ยดูสิฮะเพื่อนๆครับนี่คือแหล่งน้ำประมาณกี่ไร่ครับพี่น้อยตรงนี้
1 ไร่เต็ม
อ๋อ1 ไร่เต็มเลยนะฮะความลึกอะฮะ
ใช่ ผมลึกประมาณ10 เมตร
ลึก10 เมตรนะครับโอ้ คือขุดจากตรงนี้เอาดินจากตรงนี้แล้วขึ้นไป
ใช่มาป่าข้างบน
มาเป่าข้างบน โอ้โหนะฮะซึ่งโซนตรงนี้ล้อมรอบด้วยโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะ วันนี้ก็พี่น้อยเอาอะไรมาสั่งให้พี่กบเอาอะไรมาวันนี้
ก็สารปรับปรุงดิน กับ
กับ
ไอ้จุลธาตุ
จุลธาตุยิปซัม
ยิปซัม
แล้วทำไมถึง ใช้กี่รอบแล้ว2 รอบ
นี่2-3 รอบนี้
3 รอบแล้ว
ครับ
โอ้เนี่ยนี่ฮะพื้นที่ กว้างๆตรงนี้ยังโล่งไว้นะไว้ใช้สอยอาจจะโอ้กว้างขวางมากเลยมีพื้นที่เหลือเพียบเลยนะ อืม องุ่นเป็นไงบ้างครับพี่
องุ่นก็ดีขึ้นนะตอนนี้ปรับแต่งกิ่งอยู่
แล้วเก็บผลผลิตไปยัง
รอบๆเก็บไปแล้ว
โอ้แล้วเป็นไงได้ทั้งหมดกี่ตัน
ก็ ไม่ได้นับพอประมาณเลย
ประมาณเหรอ
ใช่
ประมาณกี่ตันนะพี่ดูกะ
ก็ไม่ถึงตันแล้วประมาณสัก700-800 โล
700-800 โลราคาฮะ
ราคาก็โล150 บาท
โอ้โห700-800 โลนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ นี่ฮะ วันนี้ก็สารปรับปรุงดินนะครับ เตรียมลงที่นี่ก็ขอบคุณนะเพื่อนๆที่ติดตามนะเดี๋ยวพี่กบเอา ลงก่อนนะฮะ เราพบกันในคลิปต่อไปนะครับ โอ้ย
ฟองน้ำ
นะ น้ำท่าดี มีทุกที่เลยอ๋อนี่คือคลองสาธารณะใช่ไหม
ฟองชนะใช่
โอ้โห น้ำท่าดีนิคมพัฒนาเนี่ยฮะ
น้ำได้ใช่
น้ำเขาดีมากเลย
ใช่
นั่น แล้วฝั่งนู้นนะฮะเป็นที่เราป่ะ
ใช่
โอ้ คนละข้างเลยนะฮะข้างคลองก็เป็นที่
ทั้งสองฝั่ง
สองฝั่งเลยครับ โอ้โหโซนนี้นะฮะถือว่าเป็นเรียกว่า เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องการเกษตรนะ โอ้โหบรรยากาศนะครับโอ้โห นะ สุดยอดเลย โอเคครับเพื่อนๆครับขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่น้อยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ